สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตยังคงเดินหน้าปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ 3 ปิดตลาดเมื่อคืนปรับตัวลงแรง 50 ดอลลาร์ ปิดที่ 3,238 ดอลลาร์ค่ะ มีแรงเทขายทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยจากประเด็นสงครามการค้าโลกที่รุนแรงน้อยลงแล้วก็มีความคืบหน้าของการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศคู่ค้าทรัมป์ออกมาเปิดเผยว่าสหรัฐอาจบรรลุข้อตกลงการค้ากับญี่ปุ่น อินเดีย เกาหลีใต้ รวมทั้งจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีข่าวมาช่วงเช้า จีนออกมาเปิดเผยครั้งแรกเลยว่าพร้อมที่จะเจรจาการค้ากับสหรัฐนะคะตรงนี้ก็เลยทำให้ช่วงเช้าราคาทองคำก็ยังโดนแรงเทขายออกมานะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เรากังวลมาก สงครามการค้าสหรัฐแล้วก็จีนเนี่ย การเก็บภาษีสินค้านำเข้าสูงขนาดนี้นะคะนำให้อาจจะเกิดเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาถดถอยและรวมทั้งเศรษฐกิจโลกด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อวันพุธสหรัฐเปิดเผยตัวเลข GDP ไตรมาส 1 หดตัว 0.3% จากที่ไตรมาส 4 ขยายตัว 2.4% นะคะแล้วมาเมื่อคืนมีผู้ขอรับการว่างงานตัวเลขออกมาเพิ่มขึ้น 18,000 รายเป็น 241,000 ราย ตัวเลขตรงนี้สูงกว่าตลาดคาดการไว้แล้วก็สูงที่สุดเลยนับแต่เดือนกุมภาพันธ์นะคะทำให้ตลาดก็มีความกังวลเช่นเดียวกันว่าเศรษฐกิจอาจจะเริ่มชะลอตัวลงอาจจะเกิดภาวะถดถอย แต่ว่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะเพราะว่าประเด็นเรื่องมีความคืบหน้าการเจรจาการค้า สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างการค้าประเทศต่างๆเนี่ยนะคะสหรัฐอเมริกาแล้วก็ประเทศต่างๆเริ่มลดน้อยลงทางด้านกองทุน SPDR ซื้อทองคำเล็กน้อยนะคะ 1.15 ตันเท่านั้นเองสำหรับคืนนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะคะสำคัญมากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรว่า Non Farm Payroll เดือนเมษายนตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 138,000 ตำแหน่งนะคะหลังจากที่ตัวเลขการจ้างงาน ADP ประกาศออกมาวันพุธออกมาเพิ่มขึ้นเพียง 62,000 ตำแหน่งเท่านั้นนะคะอัตราการว่างงานเดือนเมษายนตลาดประเมินว่าจะทรงตัวที่ 4.2% นะคะ แต่ว่าถามว่าประเด็นที่สำคัญนะตอนนี้น่าจะเป็นเรื่อง ข่าวการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะคะเดี๋ยวติดตามว่าจะนัดคุยกันครั้งแรกเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าการเจรจาอาจจะต้องใช้เวลานะคะแต่ว่าตลาดก็คงมีความสบายใจ นะคะในช่วงระยะสั้นช่วงนี้ไปก่อน แนวโน้มราคาทองคำนะคะหลังจากลงไปทดสอบแนวรับ 3,200 ดอลลาร์แล้วมีการฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ แต่ก็ประเมินนะคะข่าวที่ออกมาเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนเนี่ย น่าจะทำให้ราคาทองคำ ไหลลงต่อนะคะแนวรับ 3,200 ดอลลาร์รับไม่อยู่ แนวรับถัดไป 3,150 ดอลลาร์นะคะ ส่วนแนวต้าน 3,270 ดอลลาร์แล้วก็ 3,300 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมปรับเปลี่ยน ถึง 27 ครั้งเมื่อวานนี้แล้วก็ขายออกช่วงเย็น 51,100 บาท ลดลง 800 บาทค่ะแนวรับ 51,000 บาท 50,500 บาท แนวต้าน 51,700 บาท 52,000 บาทถ้วนค่ะ สำหรับคำแนะนำการลงทุนนะคะมีอยู่อาจจะถือต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดรู้สึกไม่สบายใจ ขายออกไปก่อนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดลงทุนระยะยาวแนะนำว่าถือต่อไปได้นะคะ ส่วน Gold Future นะคะ ก็ เก็งกำไร นะคะได้2ฝั่ง นะคะเข้าเปิดฝั่งขาย ที่ประมาณ 3,245 ดอลลาร์นะคะเราก็จุดขายตัดขาดทุน 3,270 ดอลลาร์ แล้วฝั่งซื้อนะคะถ้าเกิดเก็งกำไร 3,200 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,150 ดอลลาร์นะคะ Gold Future เปิดฝั่งขายนะคะ 3,275 ดอลลาร์นะคะแล้วก็ตัดขาดทุนประมาณ 3,300 ดอลลาร์นะคะ การเข้าเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะ ก็เก็งกำไรที่ 3,230 ดอลลาร์ตัดขาดทุน 3,180 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทนะคะแนวโน้มก็น่าจะอ่อนค่าลงนะคะหลังจากที่วันพุธกนง.ตัดสินใจลดดอกเบี้ยนโยบาย 0.25% เหลือ 1.75% นะคะเม็ดเงินก็น่าจะไหลออกตลาดพันธบัตร เงินบาทแนวรับ 33 บาท 30 สตางค์นะคะแล้วก็ 33 บาท 10 สตางค์ส่วนแนวต้าน 33 บาท 65 สตางค์ 33 บาท 85 สตางค์นะคะ USD Future แนวรับ 33 บาท 20 สตางค์แล้วก็แนวต้าน 33 บาท 55 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ